เอาละครับ สวัสดีพ่อจูแม่จูกันด้วยนะครับ กับพบกันในเกม
Dead by Daylight.
นะครับผมกับฆาตกรตัวใหม่ที่มีชื่อว่าพี่เนของเรานั่นเองหรือฉายา The Nemesis นะครับผมที่มาจากในเกม Resident Evil นะฮะจากค่าย Capcom นั่นเอง ซึ่งในเกมนี้นะฮะเราจะมาเล่นพี่เนของเรากันนะ ซึ่งผมได้ลองเล่นไปประมาณ 5-6 ตาแล้วก็ได้นะฮะซึ่งในตอนนี้เลเวลของพี่เนเราก็อยู่ที่เลเวล 20 นะฮะก็ทำให้ผมสามารถจับท่าทางล่วงล่าและทีทางอะไรของกูวะจับท่วงท่าและลีลาในการเล่นของพี่เนได้นะฮะฆาตกรตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันเล่นไม่ยากนะฮะเล่นง่ายมากนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านประวัติคร่าวๆนะฮะแล้วก็ perk ประจำตัวของพี่เนกันนะฮะว่าเขาจะมีดีอะไรบ้างนะผมเอาละประวัติของเขาปูมหลังโอ้โหโคตรยาวนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติย่อยๆให้ฟังกันแล้วกันนะครับผมพี่เนนะฮะเขาเกิดมาจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Umbrella Corporation นะฮะซึ่งบริษัท Umbrella Corporation เนี่ยเขาได้ทำการสร้างอาวุธชีวภาพตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือ The Nemesis นั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่เขาสร้าง The Nemesis ขึ้นมาเนี่ยเขาที่ต้องการให้พี่ Nemesis เนี่ยไปทำการกำจัด สมาชิกของหน่วยสตาร์นั่นเองนะฮะซึ่งในสมาชิกของหน่วยสตาร์แน่นอนฮะก็จะมีจิลวาเลนไทน์แบรดคริสเลดฟิลด์นะครับผมหรือว่าคนอื่นๆก็ตามนะฮะก็จะมีประมาณ 5-6 คนในหน่วยสตาร์นะฮะผมซึ่งพี่ nemesis นะเขามีภารกิจก็คือกำจัดหน่วยสตาร์นะฮะเพราะว่าสาเหตุที่ต้องกำจัดหน่วยสตาร์เพราะว่าหน่วยนี้นะฮะเขาได้ไปล่วงรู้ความลับบางอย่างในปราสาทหนึ่งในหุบเขาอาร์คเล่นะผมซึ่งในภูเขาอาร์คเล่นี่เขามีข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสทีนะผมทำให้บริษัทอย่าง Umbrella เนี่ยไม่ต้องการที่จะเก็บหน่วยสตาร์เอาไว้นะผมเพื่อไม่ให้ความลับหรือข้อมูลเนี่ยรั่วไหลไปยังในรัฐบาลได้จึงได้ทำการสร้าง nemesis ขึ้นมาไปทำลายพวกหน่วยสตาร์นั่นเอง ซึ่งประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดู perk ของพี่เนกันนะว่า perk ของเขาจะมีอะไรบ้างนะฮะซึ่ง perk แรกเลยก็จะเป็น perk ผู้ไล่ล่ามรณะนั่นเอง ในตอนเริ่มเกมนะฮะคุณจะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตทุกคนเป็นเวลา 7 วินาที ซึ่งผมชอบมากเลย perk นี้นะฮะจะทำให้เราสามารถเห็นออร่าตั้งแต่ต้นเกมเลยทำให้เราสามารถรู้ตำแหน่งของผู้รอดชีวิต 4 คนได้นะฮะ ว่าเขาอยู่ตรงไหนทำให้เขาจะไม่สามารถแบบว่ามีเวลาในการปั่นเครื่องปั่นไฟได้อย่างรวดเร็วนะฮะโอเคมา perk ที่ 2 ก็เป็น perk Hysteria นะผมเมื่อใดก็ตามที่คุณทำให้ผู้เล่นนั้นมีพลังชีวิตเต็มหรือว่าเข้าสู่สถานะบาดเจ็บด้วยการโจมตีแบบพื้นฐาน การโจมตีแบบพื้นฐานก็คือการโจมตีด้วยแส้อะไรประมาณนั้นนะฮะผู้รอดชีวิตทุกคนที่บาดเจ็บอยู่จะติดสถานะเอฟเฟกต์หรือสถานะไม่รู้ตัวเป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผมก็เป็นสถานะที่ทำให้ผู้รอดชีวิตนั้นเกิดอาการแบบว่าตื่นตระหนกตกใจหรือและส่งเสียงกรีดร้องออกมานั่นเองทำให้ nemesis เนี่ยสามารถรู้ตำแหน่งของผู้รอดชีวิตคนอื่นๆได้นะฮะซึ่งถ้าพี่ nemesis เนี่ยโจมตีผู้รอดชีวิต1คนไปอีก3คนนะพี่เนจะสามารถเห็นตำแหน่งของผู้รอดชีวิตอีก3คนได้สบายๆเลยนะครับผมก็เป็น perk ที่ดีเหมือนกันนะฮะอีก perk หนึ่งมา perk อีกสุดท้ายนะฮะก็เป็น perk อะไร perk อะไรไม่ใช่ perk นะครับผม <laughs> ก็เป็น perk ระเบิดปะทุนะผม หลังจากที่เราทำการเตะเครื่องปั่นไฟแล้วออร่าของเครื่องปั่นไฟนะครับผมจะกลายเป็นสีเหลืองนั่นเอง เมื่อคุณใช้ในการโจมตีพื้นฐานให้กับผู้รอดชีวิตไปนะฮะผู้รอดชีวิตจะเข้าสู่สถานะใกล้ตายนะฮะเครื่องปั่นไฟทุกเครื่องที่รับผลกระทบจากการกระทืบความคืบหน้านะฮะในการปั่นเครื่องปั่นไฟนั้นลดลงไป 6% นั่นเองและจะทำให้เครื่องปั่นไฟนั้นเกิดการระเบิดขึ้นมาด้วยนะผม ก็เป็น perk หนึ่งเลยแน่นอนว่าแต่ละ perk เนี่ยของพี่ Nemesis เนี่ยจะเป็น perk ที่ทำให้เราสามารถเห็นตำแหน่งของคู่ต่อสู้ได้นะครับผมหรือว่าเห็นตำแหน่งของ Survivor ได้นั่นเองนะครับก็เหมาะกับฉายาหรือว่าเหมาะกับเหมือนปูมหลังของเขาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำการไล่ล่า The Star นะฮะไม่ใช่ The Star ดิหน่วย Star นะครับผม <laughs> The Star ก็จากไหนวะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมพี่ Nemesis ในครั้งนี้ข้าจะมาล่าหน่วยสตอร์ ไม่ใช่สตาร์สตอร์ ไปฮะลุยกันเลย โอ้โห ด่านนี้ ได้ไหม ด่านนี้ ที่พักตากอากาศโอ้โหหิมะเต็มเลยด่านนี้ไม่เคยเล่นเลยด้วยซ้ำ ให้ใหม่ให้ตายเหอะใหม่กอดเอาเจอแล้วนะฮะเพราะว่าเรามี perk การมองเห็น Survivor นั่นเองจะทำให้เรามองเห็น Survivor ในตอนต้นเกมเป็นเวลา8วินาทีนะครับผม เป็นอะไรที่แบบจับโคตร เห็นออร่าของผู้รอดชีวิตทุกคนเป็นเวลา7วินาที7วินาที7วินาที เอ้ามาเจอลีออนเลยหวัดดีเจ้าลีออนข้ามาแล้วเอ้ยมี2คนเอ้ามี2คนลาไอคนนี้ก่อนลีออนจะเก็บไว้ที่หลังนะฮะคนหล่อต้องเก็บไว้ที่หลังเพราะคนซวยต้องมาโดนก่อน มาเลยมาเลยไปไหนลีออนเดี๋ยวเราเจอกันตอนท้ายเกมนะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนฆ่าไอ้ชะนี2ตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาคุยกันที่หลัง นะฮะ เอาไว้ไงเจ้าชะนี ขวางทำไมเราจะตีแม่งเลยเอ้าขวางนะขวางนะใช่ไหม เอ้าแขวนก่อนมึงนี่ชอบเจือกเนี่ยเป็นไรเนี่ย เอ้าแล้วหายไปไหนวะไอคนที่มันมาคุกเค้ากับเราเนี่ยหายไปไหนแล้ว โอ้โหหายเลยหายจ้อยเลยบ้าเอ้ยแต่มันโดนไปแผลหนึ่งฮะ เมื่อกี้ผมน่าจะต่อยไปสักหมัดหนึ่งนั่นน่ะเมื่อกี้น่าจะต่อยทันอยู่เสียดายจังเฮ้ย ซอมบี้ชูแขนอ้าวเจอร่องรอยเจอร่องรอยอ้าวของลีออนนี่เอง ลีออนเอาไงดีวะเนี่ยโอเคไม่เรื่องมากไม่เรื่องมากแล้วกัน เฮ้ยอ้าวมีคนช่วยอ้าวไปฮะไปฮะไหนไหนไหนไอชะนีนั่นแน่ๆเลยมันมาช่วย ไปแล้ว ไหนวะ มันต้องไปทางไหนแน่ๆทางนี้ปะวะ หาดูก่อน เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงเจ็บ เหมือนได้ยินเสียงร้องนะน่ะ ไม่มี บ้านหลังนี้หรอ บ้านเฮ้ยเจอโทเทมด้วยอ้าวมีโทเทมตรงนี้ อ้าว โอเคฮะแต่ผมคิดว่าเขาคงจะไม่รู้นะฮะว่าตรงนี้มีโทเทม ไม่เป็นไรหาดีกว่าโอเค เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรแวบๆตรงเครื่องปั่นไฟตรงนู้น ต้องใช่แน่ๆตรงนั้นต้องมีคนแน่ๆ ผมคิดว่าอย่างนั้นแน่นอนมีปะนั่นไงว่าแล้วลีออนอ้าวว่าไงอีชนีไม่เจอกันนานมานี่เลยอุ้ยโดนอ้าวโดนเฉย เป็นไงล่ะทำได้ไงวะเมื่อกี้กูโดนได้ไง โดนแบบฟลุกๆโอเคมาอีชนีลีออนข้าจะไม่ไล่ข้าจะไล่เจ้าแทน กลับมาป่ะกลับมาเรียบร้อย โอ้โห step นี้ทำไมไม่เรียนรู้กันเลยวะ นึกว่า step นี้จะไม่ได้ผลซะแล้ว อ้าวซอมบี้ทำอะไรน่ะชูแขนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ทำงานเลยซอมบี้ตัวนี้ไม่ทำงานเลยฮะ มานี่เลยโอเค แขวนไป โอเคโอ้ยเอ้าโอเคโอ้ยเอ้าโทษทีซอมบี้เข้าบ่ได้ตั้งใจโอ้โหจะ <laughs> นึกว่าคนแม่โทษทีมือพี่ลั่นไปเอง โอ้โห เฮ้ยให้ตายเหอะขอโทษนะซอมบี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวซอมบี้ก็เกิดใหม่นะฮะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยตรงนี้เหรอตรงนี้อ๋อตรงนี้ไอตอนที่ปั่นไปตอนนั้นนี่หว่าโอเคงั้นเรามาทำลายก่อนปึ๊บ โอเค ให้ผมเดานะตรงนั้นนั่นไงเครื่องจักรทำงานนั่นไงลีออนอีกแล้วว่าลีออนลีออนอะไรของลีออนเนี่ย ลีออนอะไรของลีออนเนี่ยหือบ่าเอ้ยลีออนกะว่าจะเก็บไว้ตอนท้ายไม่เป็นไรเก็บลีออนไว้คนเดียวตอนท้ายแล้วกันอีกคนนึงต้องแบบว่ามีการเสียสละกันบ้างนะฮะมาเลยมาเลยลีออนมานี่เลยโอ้โหลีออนเอ้ย ทำลายกันอะปั๊บ One Punch Man ไปไหนแล้วทางนี้ อุ้ยเสร็จเครื่องหนึ่งแล้วเจ๋ง ลงล่างเหรอมาฮึบ โอ้โหได้เสียงเจ็บได้เสียงเจ็บนู่นไงเจอเลยเจอแล้วพ่อสุดหล่อ พ่อลีออนสุดหล่อ อ้าวว่าไงลีออนสุดหล่อฮะ มานี่เลยทำไมไม่พกปืนมายิงวะโอ้โหไม่เซียนเหมือนในเกมเลย ให้ตายเหอะเราแบบว่าเราผิดหวังในตัวนายมากเลยลีออนอะไรวะทำไมนายไม่แบบว่า ชูปืนขึ้นแบบว่าเอาปืนมายิงเราอะยิงแบบเท่ๆในเกมอะไรเงี้ย โอ้โหไม่เหมือนในซีรีส์เลยว่ะเอาเจอคนแล้วเมื่อกี้แวบๆเจอคนกระแวบกระแวบมาแวบมาแวบเมื่อกี้อ้าวลีออนคนที่สองอ้าว มันต้องไล่แล้วไล่ก็ไล่เฮ้ยไม่ไล่แล้วเปลี่ยนใจไปไล่ไอ้นั่นดีกว่า เหมือนจะเจอเหมือนจะเจอเหมือนจะเจอไปเลยเจ้าซอมบี้ลูกพ่อไปล่ามันได้เลยไปช่วยลีออนเรียบร้อยนะครับผม นั่นไงเห็นร่องรอย เห็นร่องรอย อยู่หลังโขดหินอยู่หลังโขดหินนี่ไง ล้มไปแล้วหนึ่ง ล้มหนึ่งผ่านไปล้มสองล้มสามค่อยๆผ่านไป ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้ช่างมันแล้วกันมาแบกไอ้นี่ก่อนไอ้คนที่เราต่อยไปเมื่อกี้น่าอยู่แถวนี้นะฮะ แล้วเขาก็ไม่ถอนโทเทมเราด้วยนะโอ้โห อยู่ใกล้ๆแค่นี้ไอเราก็แขวนอยู่ตรงเนี้ย มันจะได้สังเกตเห็นโทเทมมันก็ไม่ถอน โอ้โหเอาว่าไงพี่ดำพี่มืดพี่มืดมานี่เลยพี่มืด <laughs> มาพี่มืดพี่มืดโอ้โห ช่วยเหรอช่วยพระเอกเหรอ บ้าเอ้ยไม่ใช่เอด้าวองไม่ใช่เธอไม่ใช่เอด้าเพราะฉะนั้นเธอช่วยเขาไม่ได้นะฮะเพราะเธอไม่ใช่นางเอก ดีมากเจ้าซอมบี้ฝากเฝ้าพระเอกหน่อยนะ อ๋อเจออีกคนนึงโอเคไปช่วยเพื่อนไป เดี๋ยวเราจะแขวนคนนี้ก่อนแล้วนายก็มาช่วยคนนี้ด้วยนะ เรียบร้อยลีออนคนที่เอ้า หลุดพอดีเลยโอ้โห ไอ้บ้า บ้ากระมังไอ้บ้ากระมังตรงเต ไปไหนแล้วมานี่เลย มานี่ ออกไปแล้ว อ่ะปีนกลับ ปีนเสร็จกูเสร็จโจร <laughs> โอ้โหมุกนี้ว่ามึงโดนไปครั้งแรกนะไม่จำเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ยรอบนี้ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นเสียแรงอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง มานี่มานี่อ่ะ ไปชมวิวชมจันทร์ข้างบนไป โอ้โห มา ไหนต่ออีกอะ โอ้โหระเบิดกันทั่วหน้าระเบิดกันทั่วหน้ามานี่เลยเอ้าน้องขา น้องชะนีเอ้าต่อยไม่ทันโถ่ย โหทีมนี้เขารักกันมากเลยนะเนี่ย ช่วยกันแบบว่าดีมากเลย อ้าวลีออนเอาใครดีวะเนี่ยกูจะเอาผู้หญิงหรือดีออนดีเอาลีออนก็ได้ลีออนเอาลีออนดีกว่า นะฮะ มานี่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  มายังไงไปงุ้นไปงุ้นโอเค ออกข้างนอกเหรอ ออกข้างนอกใช่ไหมเฮ้ยเอา หายไปไหนวะ เอาไม่ได้ออกข้างนอกเหรอ เอายกแขนซอมบี้ยกแขนแต่ว่า เฮ้ยได้ยินเสียง ไหนอะ ได้ยินเสียงอยู่นะเมื่อกี้ เฮ้ยเครื่องนี้ปั่นอยู่เครื่องนี้ปั่นอยู่ อ้าวโอ้ยระเบิดอะไรกันเนี่ยมึงซ่อมใหญ่ของมึงในลีออนเป็นพระเอกอะไรของมึงเนี่ยไม่เก่งเรื่องช่างปั่นไฟไงวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปแล้วไปแล้วลาต่อลาลีออนคนนี้ต่อ อ้าวนี่มันใช่คนละคนปะเนี่ยอ้าวคนละคนกันนี่หว่าโอเค เจ้าพลาดแล้วเจ้าลมไม้เร็วเกินไป เจ้าพระเอกมานี่เลยพกปืนเอาปืนออกมายิงฉันสิ ไม่ออกมายิงอะไรวะโอ้โหภาค6นี่มึงอย่างกับ ไงวะมูยังกับเฉินหลงไอ้เหี้ยแล้วมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะทำไมในเกมนี้มึงเอาแต่วิ่งหนีวะเนี่ย โอ้โห ผิดหวังว่ะเราผิดหวังในตัวนายว่ะ ในเมื่อเราผิดหวังในตัวนายแล้วนายก็มานี่เลย อย่ามาขวางไอ้ชะนีมึงขวางทำไมฮะมึงจะขวางน้ำซากอะไรฮะมึงอยากโดนอีกใช่ไหมมึงอยากโดนอีกใช่ไหม แขวนมาก่อนเลย ไปโอเคนั่งบนเลย เรียบร้อยเอาพี่ดำพี่ดำอะไรเราพี่ดำมาอะไรมาดำดำมองมอง มาดำดำมองมองไม่ไปซ่อมเครื่องปั่นไฟเรา มา เรียบร้อย มานี่เลยพี่ดำ พี่ดำไป อยู่ ที่เดียวกับลีออนเลยไปเอ้า ไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โหไม่ได้แล้วเว้ย ตรงนู้นก็ได้อันนี้ก็ได้ใกล้ๆ ใกล้ๆไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นจะดิ้นทำไมจะดิ้นทำไม ดิ้นทำไมดิ้นไปเลย ไปเลยโอ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยวก่อนนะ ลืมไปเกมนี้ไอ้ Nemesis เขามีแส้ด้วยนี่หว่าทำไมเราไม่ใช้แส้บ้างเลยวะโอ้โห มีแส้ก็ไม่บอก <laughs> ไอ้ห่าผมก็ลืมไปมันมีแส้มาขอใช้แส้บ้างนะฮะเผื่อคนดูเขาอยากดูการเล่นใช้แส้ของผมว่ามันจะซาดิสแค่ไหนจัดไป ว่ามาอ่ะโอ้ยมีแส้ก็ไม่บอก โดนติดเชื้อเลย อุ้ยโดนอยู่นะโดนอยู่ยังโดนอยู่เจ็บปะน่ะเจ็บปะน่ะขอโทษนะโอ้โหนายเธออ้าวเรียบร้อยล้ม ก็ไม่ยากนี่หว่า อ้าว ชักปลั๊ก <laughs> เฮ้ยเราขอโทษ เฮ้ยเราขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจเราขอโทษที่ชักปลั๊กเอา ใช้หนวดเยอะๆแค่นี้ชักปลั๊กเลยเหรอเจอแล้ว เจอเหยื่อแล้ว กระแวบกระแวบ ฮัลโหลเห็นเราหรือเปล่า ไม่เห็นเอ้าหนีไปหนีไป มาไงผมบอกไงว่าจะเก็บลีออนไว้ตอนสุดท้ายนะฮะเก็บคนใดคนหนึ่งไว้ตอนสุดท้าย ผมก็เก็บลีออนไว้คนสุดท้ายอีกแล้วนะครับผมมา ว่าลีออนอ้าวลงเสร็จโดนนะดิเสร็จโดนนะดิเอา โอ้ยมานี่มา มานี่มานี่ไปไหนแล้ว โอ้โหลีออนมา เราจะให้โอกาสนายเราอยากดูว่านายจะพอมีฝีมือในการต่อสู้กับเราไหม นะฮะในซีรีส์นายเห็นตีลังกาตีลันฟันแทงถือปืนยิงเราโอ้แน่มีแบบว่ามีพุ่งมีพุ่งกูไม่ได้ต่อยซะหน่อยกูจะดูมึงว่ามึงจะยิงกูหรือเปล่า พกปืนออกมาปืนที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงอ่ะออกมาอ้าวโดนซอมบี้กัดอีก <laughs> โดนซอมบี้แทะอ้าว หมาป่ะกลับมาทางเดิมไปยังไงยังไงยังไง เอาเร็วๆเราจะเล่นกับนายเร็ว อ้าวซอมบี้โอ้โหซอมบี้ไม่ทำงานเลย มาใช้แส้ดีกว่า แส้มา เราจะใช้กระปูของเรานะฮะกระปูที่อยู่ตรงแขนเรา ยิงกลับเปล่ากลับเปล่า เรียบร้อย โอ้โหมานี่เลยเอ้า โอ้โหอยู่หน้าห้อง VIP ยังไงเนี่ยลีออน อ๋อมาห้อง VIP อ๋อได้ มา อยู่ตรงนี้เลยมาอยู่งี้มายืนรออยู่เดี๋ยวเข้า <laughs> จะสงสารนะอยากจะฆ่าเหมือนกันนะ แต่เขาให้เขาเดินมามีความพยายามว่ะ โอเค โอ้โหถึงกับคลานมารออ่ะเราจะให้ อ่ะได้อ่ะเราเห็นในความพยายามของนายนะลีออน เราให้เกียรตินายอยู่แล้วอ่ะแขวน ตามคำเรียกร้อง ร้องเลย ลาก่อนนะเพื่อน ไปเจอกันในซีรีส์นะ เอ้ยแต่ซีรีส์ nemesis ก็ตายแล้วนี่หว่าเราไม่เจอลีออนแล้วนะ <laughs> ในตัวเกมมี nemesis เขาตายในภาค 3 นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำโปรเจกต์อยู่ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม เป็นการโปรโมทโปรเจกต์ไปในตัว โอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นพี่ nemesis ฆาตกรสายโหดตัวใหม่ของเรานะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าก็เล่นไม่ยากนะ เล่นง่าย โอเค ผมรู้สึกว่าผมพอจะจับทางการเล่นฆาตกรได้แล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพี่เน ขอไปล่าสตอก่อน <laughs> ข้าจะไปล่าสตอ สตอ สตอ